สวัสดีครับผมเซลบี by สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาลำลูกกาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเจ้า Nissan Almera รุ่นใหม่ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับ มาพร้อมสีใหม่ Grey Sky Pearl นะครับ ตัวนี้ที่ผมนำมาโชว์ก็จะเป็นรุ่น V ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ก็ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ ผ่อนนานได้ถึง แปดสิบสี่ งวด หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีก็ได้นะครับ อยู่ที่เราสะดวกนะครับสำหรับวันนี้ที่เรามาแนะนำเป็นรุ่น Nissan Almera รุ่น V นะครับ มาพร้อมสีใหม่ Grey Sky Pearl ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้ผมวนให้อีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจของลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รถ Nissan Almera ก็สามารถติดต่อที่ช่องเซลล์น้องบีได้เลย นิสสันรีวิวหนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอ่าไปวันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่าโปรโมชั่นนี้ดียังไงนะครับ ก็โปรโมชั่นนี้ดีคือทุกรุ่นเราสามารถใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะเป็นรุ่น วี แอล นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือรุ่น V ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือรุ่น อี แอล ราคา ห้าแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ทั้ง สาม รุ่นเลย ทุกรุ่นของ Nissan Almera ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับรุ่น V Grey Sky Pearl นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าครับก็จะมีโครเมียมอย่างดีนะครับผม ตัวนี้ กระจังหน้าเนี่ยจะทำให้ดูหรูกว้างขึ้นนะครับ แถมไม่พอตานิสสันของเราเนี่ยเป็นโลโก้ใหม่นะครับ โลโก้ใหม่ที่ใช้ในสหรัฐอเมริกานะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร สำหรับ warranty เครื่องยนต์นะครับ จะให้ถึง สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวพาชมรอบรถกันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นกระจกครับแบบไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้ ลืมแจ้งนะครับว่าจะมาพร้อมชุดแต่ง Ignite นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้พร้อมชุดแต่ง Ignite เข้าไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันต่อนะครับ ภายในของเรานะครับ รุ่น V ของเรานะครับอ่ะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีฟ้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยครับ multifunction นะครับ ปรับได้ถึง สี่ ทิศทางกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แถมยังไม่พอลูกค้าหลายท่านถามหากันมากๆเลย ระบบ Cruise Control นะครับ Cruise Control ของเรานะครับ สามารถล็อกความเร็วได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ใช้งานง่ายๆด้วยปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับ ก็ ปึ๊บอ่ากดเซตได้เลย แล้วก็แถมยังไม่พอเรามีหน้าจอทัชสกรีนแบบ แปด นิ้วให้ด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ระหว่างที่เราขับรถไปสามารถที่เราจะฟังเพลงดู Google Map ไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่เราสะดวกเลยนะครับ หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับก็ได้นะครับ รุ่น V เนี้ยครับจุดขายของเราครับก็จะเป็นความกว้างระบบความปลอดภัยหลาย ๆ อย่าง แถมยังไม่พอ เป็นจุดขายของเราจะเป็นระบบ เอส โอ เอส โทรฉุกเฉินนะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มนะครับ เราก็สามารถคุยกับ call center ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการใช้บริการด้านไหนนะครับ ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าถ้าเกิดว่าบริการตัวนี้ครับ ให้ใช้ฟรีถึง สาม ปีเลยอ่า ดีมาก ๆ เลยสำหรับเจ้า Nissan Almera ของเรานะครับ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้นะครับ ถังน้ำมันเราจุ สามสิบห้า ลิตรนะครับ ในกลุ่มเบนซินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความกว้างนะครับ ห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางมาก ๆ นะครับ คาร์ซีทของเราก็มีเป็นมาตรฐานของรถทุกรุ่นอยู่แล้ว แถมยังไม่พอด้าน อ่าด้านหลังนะครับก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมอ่า ชุดแต่งอีกในรอบคันนะครับ ก็จะมี ห้า ชิ้นเหมือนกันสเกิร์ตรอบคันพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ และตัวนี้ครับจะเป็นท่อคู่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังของเรากว้างขวางนะครับ แถมมีไฟเบรกดวงที่ สาม เป็นไฟไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบมุมแรงนะครับ ไฟของเรานะครับผม ก็จบกันแล้วนะครับ การรีวิวโปรโมชั่นแบบเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโก้นะครับ โปรโมชั่นจัดจ้านในย่านลำลูกกาของเรานะครับ ผมย้ำโปรโมชั่นให้อีกทีนะครับ ใช้เงินเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นเจ้าของรถ Nissan Almera ได้แล้วทุกรุ่น รุ่น วี แอล รุ่น V และรุ่น อี แอล นะครับ ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ผ่อนนานได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียว หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปีนะครับ สนใจติดต่อเซลล์น้องบีได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง เก้า เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง เก้า หรือเพจน้องบีนะครับนิสสันโปรแรง by บีนะครับ หรือช่อง YouTube ของน้องบีครับนิสสันรีวิวหนึ่งหกแปด ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ